สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 3 กันยายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดชนะพลนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 3 เข้าหลักร้อยนะครับหวยออก 356 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 5 เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ออก 865 สองงวดของอาจารย์หลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ 16 กันยายน 2568 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 7891 นะครับ 7891 แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชนะพลนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นด้านบนด้านล่าง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ มีเลข 1 มีเลข 3 แล้วก็มีเลข 5 นะครับ ที่เข้าทุกท่านหวยออก 356 31 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ 16 กันยา 2568 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 45 91 87 ทุกท่าน 4591 แล้วก็ 87 แนวทางเด่นด้านบนด้านล่างนะครับ ใบนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดสาริกา งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ มี 5 กับ 6 ทุกท่าน 5 ก็เข้าหลัก 10 6 นี่เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 356 ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ 7 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่าน 16 กันยายน 2568 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 891 นะครับ 891 แนวทางเด่นบนแบบ 3 ตัวของแอดสาริกา มาต่อกันที่แนวทางร้อยบนของแอดบายทิปเปิลพี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลข3หวยออก356งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า มีเลข8นะครับเข้าหลักร้อยงวดที่ออก865สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้124 589ทุกท่าน124 589แนวทางเด่นร้อยบนนะครับวันที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ16 เดือน 9 ปี 2568ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบายทิปเปิลพีนะครับใบนี้สูตรคำนวณสนด้านบน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข6เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก356ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์5งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้012567นะครับ012567ตามนี้นะครับแนวทางเด่นสนด้านบน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทาง10หน่วยบนนะครับของแอดมิด งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดทุกท่าน ไม่มี5ไม่มี6มีเลข3หลุดไปหลักร้อย ทางเลขของอาจารย์4งวดหลังสุดหลุดไป1เข้า3สำหรับงวดใหม่คือใบนี้นะครับ16 กันยา68เจ้าของข้อมูลคำนวณได้0123นะครับ0123ใช้เป็นแนวทางพิจารณาก่อนนำไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางสนด้านบนของแอดอินซีพเนจร เจ้าของข้อมูลคำนวณได้0491นะครับ0491วันที่ก็อยู่ด้านบนสุดทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทาง สนบนมัดรวมนะครับสูตรคำนวณของแอดกัปตันงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ2สูตรของอาจารย์มัดได้56ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็มี35นี่เข้าคู่หน้าด้วย36เข้าคู่ทางนะครับหวยออก356 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 กันยา 2568 สองสูตรของอาจารย์คำนวณได้ 492 กับ 278 นะครับ มัดกันได้ 42 47 48 92 97 98 22 27 แล้วก็ 28 ทุกท่าน แนวทางสอนอด้านบนนะครับของแอดกัปตัน ต่อมาจะเป็นแนวทางครบ 2 ตัวด้านบนนะครับของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มาครบ 2 ตัวนะครับ แล้วก็แถมมาครบ 3 ตัวด้วยทุกท่าน มี 5 มี 6 แล้วก็มีเลข 3 นะครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่งหลักร้อย ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุด เข้าทั้งหมดเลยนะครับ มาครบ 3 ตัวทั้งหมดด้วย งวดใหม่ทุกท่านใบนี้เลยนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8 9 0 1 2 3 4 5 ทุกท่าน 8 9 0 1 2 3 4 5 สูตรคำนวณครบ 2 ตัวด้านบนของแอดชวโรจน์ ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนของอาจารย์ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยก็เข้านะครับ มีเลข 6 งวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 901 2345 นะครับ 901 2345 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ต่อมาครับใบนี้แต้มรวม 2 ตัวด้านบน งวดที่ผ่านมาแต้ม 2 ตัวด้านบนของอาจารย์ก็เข้านะครับ 5 กับ 6 ได้ 1 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้แต้ม 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 0 กับ 1 ก็มีเลข 1 นะครับ เข้าตำแหน่งหลักหน่วย แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 ต่อมาก็สูตรเด่นล่างอีกสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรนี้งวดก่อนก็มีเลข 1 นะครับ เข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 3 4 5 6 นะครับ 3 4 5 6 แนวทางเด่นล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวทุกท่าน ต่อมาก็แนวทางเด่นล่าง V4 งวดที่ผ่านมามา 2 ตัวเลยนะครับ มี 1 แล้วก็มี 3 แนวทางงวดใหม่คำนวณได้ 4 5 6 7 8 นะครับ 4 5 6 7 8 แนวทางของแอดชวโรจน์เด่นล่าง V4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง V5 นะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 3 เข้าหลัก 10 นะครับ สูตรเด่นล่าง V5 ของอาจารย์ก็เดินดีต่อเนื่องทุกท่าน สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 901 23 นะครับ 901 23 มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวของแอด wut งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ มีเลข 1 นะครับ เข้าหลักหน่วย ทางเดินเลขของอาจารย์สูตรแบบ 4 ตัว 3 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3581 นะครับ 3581 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างของหนูน้ำทิพย์นะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรเด่น 10 ล่างของหนูน้ำทิพย์ ไม่มีเลข 3 นะครับ แต่ว่ามีเลข 1 ไปเข้าตำแหน่งหลักหน่วยทุกท่าน ตามนี้นะครับ ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หรือว่าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้หนูน้ำทิพย์คำนวณได้ 237 นะครับ 237 ตามนี้นะครับ เด่น 10 ล่าง หนูน้ำทิพย์ มาต่อกันที่แนวทาง 2 ตัวด้านล่างของแอดหมิดนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 69 09 06 61 01 แล้วก็ 19 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดหนาวน้ำค้างนะครับคำนวณได้ 95 05 15 แล้วก็ 25 ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลข 5 ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไปด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ 0 กับ 3 นะครับ 0 กับ 3 2 ตัวฝั่งทางซ้ายคำนวณได้ 55 66 57 46 ด้านบนได้ 23 14 12 ฝั่งทางขวามี 12 17 18 แล้วก็ 03 นะครับ แนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณเลขดับของแอดชวโรจน์ให้ด้วยเลยนะครับ ใบนี้ดับ 10 บนทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 7 นะครับ แนวทางดับ 10 บน ต่อมาก็ดับหน่วยบนนะครับแอดชวโรจน์คำนวณได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ